แต่มันเป็นเนื้อชิฟฟ่อน
วันนี้เราผ่ามะพร้าว ทำขนมเค้กกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง ขนม ซิอะไรนะ
ชิฟฟ่อน
ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน
ชิฟฟ่อน
<laughs> พูดไม่ค่อยถูก <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ขูดเอาเนื้อเอาน้ำมาทำไส้ค่ะ นี่เราก็ขูด เอาแต่เนื้ออย่าให้ผิวมันติดนะคะ แค่นี้แค่นี้เราจะมาผสมการทำไส้นะคะ อันนี้แป้งอะไรคะ
น้ำตาล
น้ำตาล อ๋ออันนี้น้ำตาลค่ะ ใช้เท่าไหร่เนี่ย
มันคูณแปดสูตรอะ สองร้อยสี่สิบกรัม
อ๋อบอก
ยังงงยังงงมันคูณแปด
น้ำตาลสองร้อยสี่สิบกรัมกะทิ กะทิเท่าไหร่
มันต้องคูณแปดเลยเนี่ยอืม
นะคะ <laughs>
อันนี้มันเป็นแค่สูตรนั่นเดียวไง
อ๋อตวงถ้วยเอานะคะ
อืม
กะทิไม่เป็นก้อนเหรอใส่ตู้เย็นวะหรือไหมเนี่ย
เพิ่งซื้อมา
อันนี้เราจะตวงน้ำมะพร้าวใส่นะคะ เห็นเห็นว่าเขาอย่างนี้ น้ำมะพร้าวต้องใช้สดๆนะคะ น้ำมะพร้าวถ้วยละกี่กรัม
ฉันใช้ทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบกรัม
อืม
ทำแปดสูตรทำเนื้อ อะไรที่ ไม่ขี้เกียจดู
อันนี้แป้งกวนไส้นะคะ ของอะไรนะลองดูหน่อยดิ ของบูแลบ
บูแคป
งูมันตะแคงอะตั้งดิ ของบูแคลบจ้า แป้งใช้ถ้วยเดียว
ร้อยยี่สิบกรัม
ร้อยยี่สิบกรัม
เดี๋ยวเกลือ
คนให้เข้ากันนะคะ ของแม่ไม่ค่อยเอี่ยมแล้วมั้ง เอาเนื้อมะพร้าวผสมนะคะ อันนี้เอาไว้เอาไว้ตกแต่งหน้าใช่ไหม อันนี้ไว้ตกแต่งหน้านะคะ แต่งกลิ่นด้วยมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ถ้าใช้มะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยหอม เราต้องแต่งกลิ่น อันนี้เราจะกวนไส้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ อันนี้ไส้ของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ ต้องคนเรื่อยๆ อย่าหยุดมือนะคะ ไฟอ่อนๆ ได้ยัง
อืม
ยัง
ไอคนอีกหน่อย
ไม่รู้คนทำ เอาไฟไฟอ่อนๆหน่อยสิเบาๆเดี๋ยวติดตูด ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ งั้นเดี๋ยวติดก้นหม้อ หอมเลยค่ะ หอมมาก ค่ะ เสร็จค่ะ นี่เราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันนะคะ ประมาณหกลูกค่ะ แล้วเราจะใช้ไข่แดงผสมใช่ไหม
ผสมกับแป้ง
เราจะตวงเครื่องนะคะ นี่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายกี่กรัมนะ
ร้อยกรัม
น้ำตาลทรายร้อยกรัม แป้งเค้กค่ะ ชูให้ดูหน่อย แป้งเค้กยี่ห้อนี้นะคะ
มีน้ำไม่มี
ฮะ
มีน้ำ
มีน้ำ ใช่กี่กรัม
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบกรัมค่ะ แป้งเค้ก ประมาณ ผงฟูประมาณกี่ช้อนโต๊ะ
ประมาณ ช้อนชาแหละ
ฮะ
ช้อนชานึง
ผงฟูหนึ่งช้อนชา
อีกเนี่ย
แล้วก็จะใช้ร่อนนะคะ อันนี้จะตีไข่ขาวผสมนะคะ
ออฟ
ฮะ
ออฟทาทา
อ๋อ ครีมออฟทาทา นี่ค่ะ ครีมออฟทาทา สามพันอะ แม่ขายไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะผสมกับแป้งใช่ไหม เราจะผสมผสมกับแป้งค่ะ
น้
โอ้ น่ากิน อันนี้เป็นออเดอร์นะคะ มีคนสั่งค่ะ ทำส่งออเดอร์ค่ะ อาชีพเสริมค่ะ แม่ขนมตาลถ้าฟูอย่างนี้เนาะ ฟูฟดเลยเนี่ย
ำถ้าน้ำตาลก็ทำแบบนี้ก็ได้นะ
เออ
เดี๋ยวเป็นเนื้อตาล
เออ แต่เป็นเนื้อตาลเอามาตีเนาะ ตีก็ไอเนี่ย วิปปิ้งครีมอะไรเนี่ย
เออตีก็ไข่ขาว
ตีก็ไข่ขาว
มีคนทำอ่ะขนมเค้กขนมตาล
เหรอ เค้กขนมตาล มันก็เป็นออกมาเป็นเค้กขนมตาลเลย
มันก็เป็นเนื้อแบบเนื้อเนื้อเหมือนเค้ก
เออ คงจะฟูดีเนาะเอาไปเอาไปนึ่งกันเนาะ
อืมนุ่มดี
ฟูนุ่มดีเนี่ย เออเดี๋ยวพริกแพงทำขนมตาล
บางคนก็เอามาอบอบอย่างนี้
เออป้าเปื่องก็ทำขนมตาลนะขายอยู่กรุงเทพอ่ะ
ตาลนะเก็บไม่ทันชาวบ้านนะตามต้นที่บ้านมี
เนี่ย โอ้
ชาวบ้านนะเก็บ
กรุงเทพ
มาก่อนแล้วแต่เช้ามาแล้ว
อืม
อยู่หลังบ้านนั่นแหละ
อืม
ต้นตาลที่บ้าน
กรุงเทพอะมีตาลขายตลอดนะเขาเอามาจาก เสร็จยัง จะช่วยตักไส้ก็ถ่ายรูป อันนี้เราตักไส้ใส่เลยนะคะ มะพร้าว ใส่เลย เสร็จแล้วนะคะเตรียมเตรียมนึ่งค่ะอบค่ะ เราก็จะใส่หม้ออบนะคะนี่นะเตาอบ เตรียมใส่ตู้อบค่ะอุณหภูมิร้อย เจ็ดสิบ อะไรเขาเรียกอะไรวะ
ครึ่งชั่วโมง ร้อยเจ็ดสิบองศา
ร้อยเจ็ดสิบองศาครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงขนมก็อบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ
เจอแต่เกษตร
ทำส่งออเดอร์ค่ะวันนี้ทำ ทำร้อยกล่องนะคะ
ขี่ท้ายบ้านเองค่ะ
ทำร้อยกล่องใคร ใครจะสั่งก็สั่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะร้อยกล่องยังไม่เสร็จเลยนะคะ กี่โมงแล้วนี่ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ